เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Obby แต่คุณเป็นใบไม้นะ คลิปนี้ไม่ยาวเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วยาวชั่วโมงเลย หรือว่าจะยาววะ โอเค แบบนี้ครับ ง่ายง่ายกูบ้าแล้ว
ทำไมอะ
ตอนช่วงแรกเนี่ยมันจะง่ายนะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยโคตรยากเลย
ทำไมอะเพื่อน
เดี๋ยวเต้ก็รู้ เดี๋ยวเต้ก็ดูเอา ระวังอย่าแตะน้ำ อย่าแตะน้ำ น้ำแข็งหรือคนจะแช่แข็ง โอเค ผม first person นะ ไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้ เอาตายเลย เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตึงๆครับ ไป ตอนนี้เขาจุดเกิดอันนี้เนาะ จุดเกิดแล้วแบบไม่ใช่แบบอันไหนทีเดียวแล้วอันนี้เลย ก็คือไปไกลแล้วแบบเนี่ยที่จริงตรงนี้ควรจะเป็นจุด save เลยนะ แต่ว่าเขาไม่ทำ ได้ไม่ไปแต่อุ๊บ โอเค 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 ไป นี่ไง แล้วมัน วัด เฮ้ย ไปที่เวิร์ก ไปไปไป
แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดไป
กระโดด กระโดดเหรอ
กระโดดก็ไปเลย
กระโดด กระโดด ไม่ได้วะตรงเนี้ย นี่ไงที่พี่บอกว่ามัน
กระโดด
ยาก โอเค ได้แล้ว
กระโดด กระโดดแล้วก็ไปเลย
นี่จุด save จุด save
กระโดด กระโดด save
Save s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 ave อ่ะ
นี่ไฟเลย ดีมาก
กินใช่นะ อ่ะ โอเค เกิดตัวนี้ โอเค
แล้วบอกว่าค่อยกระโดด กระโดดแล้วก็ไป กระโดด กระโดดแล้วก็ไปเลย กระโดด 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 ไป เห็นไหม
กระโดด
กระโดด กระโดด
โอ้ อ่ะ อันนี้ผมตายก่อนนะครับ ขอโทษด้วย ที่ผมไม่สามารถเล่นการเรียนและผ่านได้ ก็ต้องตายกันบ้างอะเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา จู อ๋อ เฮ้ย กระโดด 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 ตาย ผมตายเลย
ตายแบบวงกลมเลย กระโดดกระโดดไป กระโดดกระโดด
มันอะไรอ่ะ เปลี่ยน map อีก
ขอโทษนะคะ เรามาเปลี่ยน map นะ เพราะว่า map นี้โคตรโคตรโคตรยากเลย
ไม่ ไม่ได้ยากหรอกพี่แค่เล่นอันนั้นเฉยๆเฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่เพื่อนแม่ของเรา แต่ว่าเป็นฉบับ Roblox เฮ้ย น่าสนใจลองเล่นดูสิ
พี่ตังนี่อะไรขอดู
ไม่ใช่ obby อันนี้ได้ลองมาเล่นดู ลองมาเร็วดิ
เครื่อง
มันไม่ใช่เพื่อนของเราอะลองดูสิอยากเล่นมาตั้งนานแล้วเกมนี้แต่ไม่มีตังค์ก็เลยต้องเล่นของปลอมไปเลยแล้วกัน start
รอด้วยไอ้จะไม่รอนี้พี่อ้วน
ทีเลยแล้วกัน
แค่นี้
เนี่ยอะไรนะแป๊กจะเล่น โอเค ก็ต้องเล่น
ไม่นะ
เดี๋ยวโหลฮัลโหลครับ พี่พี่พี่
ทางออกเกือบตามมา
1188
ต้องรอจะไม่
มาแล้วคนแรกก็เจอเลยว้ายเจ้าหน้าที่ security
เขาก็ตาม
เขาเป็นแมวด้วยนะประเด็นเนี่ยนี่ไง คนจริงปะเนี่ยดูสิอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่หนึ่งเออเดี๋ยวนึงนะ
ดับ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  yes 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 ดับ
เฮ้ยจังส้มเล่นแบบอะไรเนี่ยแบบทีบี้เหรอ
ไม่แบบ
มั่ว
ทีวีแมนอะทีวีที่แบบวิ่งวิ่งวิ่งอะ
เนี่ย 33 3 3 9 3 1 0 1 9 0
คล้ายๆแบบตำรวจเลย
คล้ายๆ
โอเค ก็ ฟอร์เมอร์
พี่ไม่ชอบเพลงนี้เลยบอกว่าพอเปิดเพลงนี้ก็น่ากลัวแป๊บเดียว ไอ้ตำรวจผี อ้อเจออีกคนคาเมล่าเม
ไททันคาเมล่าแมน
พี่ไม่เคยรู้
ชั้นสาม
เคยเล่นคาเมล่าแมนแอปเกมฟังนะ
เหรอ
ไอ้ทีวีวูแมน ทีโพส
ไหนไหนขอดูหน่อย
น่ะ ที่มันยืน
พี่ตำรวจ
เนี่ยขอลงไปให้ดูหน่อยลงไปให้ดู
แล้วก็ลงไปก็ตายเลย
โอ้ยตำรวจอ้วนขึ้นมาเอง
โอเค
จะซ่อมรีบไป
บีบี
แม่ออกเสร็จ
พี่ว่าไม่ชอบเกมนะเล่นน่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนถามจริง
น่ากลัวมาก
สอง เดี๋ยวดู
เล่นเกมแมวดีกว่า
23937 23937ดูสิ
โอ้ ใครจะไปรู้
23937
ในทีวีใคร
06039 06039
ต้องพูดได้ไหม
ไปไหน
06039 โอเค คนนี้ถูกต้องไป
จะพูดได้ไหม
ได้
สวัสดีครับผมน้องชายผม
เจ้าเบคอนนายมาทำแมวอะไรนี่
ของพี่ผมเองนะครับ ผม
จอน
แค่
ปะเชื่อวะนะ
ผมเป็นน้องของพี่ผมเองนะครับ
รอแล้วฉันเองล่ะ
โอเคครับสวัสดีครับผมชื่อคอปเตอร์นะครับส่วนพี่ผมชื่อกัปตันนะดูไหมทำไมผมถึงพูด กว่าจะพูดผมนานคือผมไปดูเพื่อนผมเล่นนะโอเคนะ อย่าว่านะ
อืม
ดับดับดับ yes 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 ซีบีดับซีบีดับ
ก็แต่นายอยู่ที่ไหน
แกส้มใช่ไหม ส้มส้มไปส้มส้ม
นี่
จอห์นเบคอน
พี่จะเปลี่ยนตัว เปลี่ยน เฉยเราเลือกก่อนนะเว้ย นายจะเลือกของฉันไม่ได้นะเว้ย นายเป็นคนสีไม่ต้องใส่ชุดเลยครับ นี่ ไอ้คนไหนดีคอปเตอร์
ไหนวะ
พี่ชอบอยู่
อืม แต่แกอยู่ชั้นไหน
หน้าตา
ก็ต้องไปเปลี่ยน
นี่ที่อยากให้มีผมต้องใช้ 249ลูกก่อน
ดับดับดับ yes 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 ซีบีดับซีบีดับดับดับซี yes yes
เออ
พี่ว่าแต่งตัวสวย
ก็นายก็ตรงทุกอย่างนะ ก็ไปได้
เพราะว่าพี่ชอบตัวขาแบบนี้แต่ว่าขามันแบบนี้มันไม่มีอ่ะ
ฮัลโหล
เนี่ยอันนี้
Original Man
พี่ดูเขาให้ทำแบบให้เป็นแบบนี้
102
ก็คือแบบมันจะทำให้แบบเหมือนตัวละคร
เดี๋ยวนะมันจะอยู่ใน list ไหม
ถ้าเกิดแบบใครเล่นอ่ะ
ให้อยู่
คนอื่นจะแบบเล่น
102
นี่
นี่พี่ใช้ความเร็ว
102 โอเค
อันนี้แบบคล้ายๆแมวอ่ะ
Orange Man แล้วก็อันนี้ชื่อตรงตรง
อัปเดตคือแม่ ตรงไป
ไอถูกรีเวอร์ถูก
ส้มจะอัด
ฮะ
อยู่ใน list อันนี้โอเคไป
คลิปเหรอ ถ้าเกิดส้มอยากอัดคลิปอะเดี๋ยวบอกได้ พี่จะตัดให้เอาเลยนะ
อยากได้
เดี๋ยวโล
ตังค์อ่ะ
ตัง เราต้องเดิน
2801เดี๋ยวนะเจ้าเบคอนนายได้อยู่ใน list ไหม
เรียน quest แมวตามเรียน
เดี๋ยวนะ
quest แมว เรียน quest แมว
เฮ้ย ราเวนเฟสด้วย ทำไมไม่ได้อยู่ใน list แล้วก็
แมว
โนบอลก่อนนะ ชื่อหนู อยู่ชั้น3แน่
เออ
นุบนุบไอดี42 4258 4258เดี๋ยวดูซิขึ้นต้นก่อน4 4258 4258
ใส่ลูกฟองนี้มันใส่มันตลกอ่ะ
79 79815
ทุกอย่างต้องเป็นแมวใช่ไหมในแบบเนี้ย
79815
ไม่รู้อ่ะ
ทุกอย่างต้องเป็นแมว
ลองโทรไปดูดิ ถ้าเกิดมีคนรับสายคือจบแกไม่ได้เข้า เบอร์อะไรนะ 0301
พี่ใช้ของ อาบูเสีย อาบูเสีย
ทำไมไม่ใช้ความกระโดดสูงอ่ะ
ถือลงนุบนุบ
ลองจิต
<laughs> สกิลเลยดี
เห็นไหม
1188
ไม่คือแบบ พี่ไม่อยากที่ใช้ที่ ถ้าเกิดพี่ตก หลายรอบพี่ก็จะใช้ แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่ใช้ไง
แล้วความเร็วไหม
เดี๋ยวโล
ก็ตกอยู่ดีคอปเตอร์
ผมรู้ แต่ทำไมคนไม่ใช้ความกระโดดสูงสูง
เนี่ย
ไม่ใช่ไง
เห็นไหม คุณสามารถความกระโดดสูงอุ้ย แมวตกปลา
อันนี้
ตานแมวตกปลา
อันสกุล
ตู้ของเพจตู้ของเพจในเมมีตู้ของแมวตู้ของแมว
บิ๊ก แล้วก็ 304 304
ทุกอย่างในแบบนี้เป็นแมว
304อะไรคือ304เนี่ยช่องห้อง304แล้วก็มีอะไรอีก
ตึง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  happy happy
ตึงตึงตึง happy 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 ตึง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 ตึ
ตึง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  happy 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 แมวปีศาจแมวปีศาจ
ง
แล้วก็ลอง
แมวปีศาจอุ้มแมว
แล้วก็ขอตั้งคำถามก่อน
91ไอ้พี่ตารู้ดิ
เพื่อน ID นายอยู่ไหน
พี่ตาดูแมวหน้านี้ดิ พี่ตาดูแมวหน้านี้
หน้าเป็นหัวขี้ หน้าเป็นหัวขี้มา
เดี๋ยว วิ่งมาจากอนาคตเหรอเพื่อนแต่ช่างมันเถอะ6597 16597เดี๋ยวดูซิ
อุตส่าห์มาได้ตั้งใจ
6597
มาได้ตั้งใจเลย
แล้วก็ผ่านแมวปีศาจแล้วก็ผ่านแมวแล้วก็ผ่านแมว
1791 1791แล้วก็เบอร์โทร
เปิด
ครับ034
อันนี้ที่ตึกใช่ไหมครับเตอร์ น่าจะใช่ไหม
0304
ใช่ไหม
ฮัลโหล
ตก ต้องตกต้องให้ ตกแล้วต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่
ทำไม
เพราะว่าพอตกอีกครั้งก็ต้องเปลี่ยนชุดหยุด อย่าหลับตาได้ชุด
มิวแมน ชื่อว่ามิวแมนเหรอเนมไม่ใช่ ห้องอะไรอ่ะ ห้อง อะไรคะห้องอะไร นี่ห้องนี้อยู่กับมันนี่ ลองโทรถามมันนี่กันสิ0102
จังส้มจะเอาหน้าตาอะไรหรอ
หน้าตาแบ่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนี่ชุดมันแบบไหนนะ ที่ชอบกิน ขอ
โอเคเพื่อน
ชุดนี้
รู้ว่ามีคนกำลังหามาอยู่นะแล้วก็
นี่มัน
อืม
เอ้ย
88964 3721 3721โอเค นายเข้าได้
ใครเข้า
แล้วก็เหมือนเดิมขอ20ไลน์นะ ดูใน list โอเค ชื่อ ขอโทษครับ ไม่แต่เขาอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
เล่นเกมอะไรนะ
เดี๋ยวนะ ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ชั้นเลยอยู่ไหนชั้นไหน อ๋อ ชั้น2โอเค
เล่นเกมนี้กันดีกว่า
เดี๋ยวนะ ชั้น อ๋อ201ถูกแล้ว แล้วก็ ไว้
เล่น
ไม่เห็นไม่รู้อะ
เหรอ
แล้วก็
ไม่
SAIMO SAIMO SASIMO อันเนี้ยถูก นามสกุลเขาคือ JAIL JAIL ไหนดูสิใช่ไหม JAIL ถูก
เฮ้ย
ห้อง 201 ถูก
ต้องดูไว้ก่อน
อยู่ใน list ด้วย
ก็ใช่เล่นไปแล้วเนี่ย
ที่เหลือก็แค่ ถูก
ข้าหน้าข้าบ้าข้าหน้า
20201
เดี๋ยวจะเล่นกับพี่ตัน
ถ้าเกิด
เจกำลังโทรอยู่
ไม่กลัวพี่ตันเราร่วมเข้าได้
ไหนทำพี่ตังขอ
ฮัลโหล
พี่ตันเขาร่วมได้ไหมแกงส้มเขาร่วมได้ไหม
เข้าร่วม
ได้ไหม
เข้าร่วมมา
เบสลาซัน
ไม่ได้เล่นออบบี้นะ มันอยู่อันนี้
ไม่ได้บินที่บ้านกัน
ไป
เดี๋ยวต้องสอนแกงส้มเล่นหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ
มา ดูรายชื่อ
Security ไป
ส้มเล่นเป็นไหม จันแกงส้มเล่นไม่เป็นเอาไม่เอา ส้มเล่นไม่เป็นออก
มา
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเรื่องนี้ดีกว่า
โอ้เล่นง่ายจะตายเล่นไม่เป็นอีก
เฮ้ย
2015โอเค
ทำไมอ่ะพี่เขียนว่าอันนี้เป็น2แล้วจะเป็น3ไปได้ยังไงอ่ะ ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้
เพราะเขาแต่เขาอยู่ชั้นไหน
แกงส้มอยู่อ่ะแกงส้มอยู่ปออะไรเหรอ
เฮ้ยแดนเซอร์กำลังจะขึ้นป.1 มอนเตอร์
พี่จะโดนปีศาจล้ม
MISTER
พี่จะโดนปี แกงส้มจัดขวบ
MISTER
โอ
MISTER ถูกต้อง
้ตำรวจล้ม ไม่เป็นไรนะคะเอ้ยไม่เป็นไรนะคะคุณพี่
S C A
ปีศาจ
S C A
กู ว่า
R Y S C A R Y S C A R Y ถูกต้อง
เพื่อนเราเป็นเพื่อนขี้กี้หรือว่าเพื่อนขี้กี้เลย
เฮ้ยชั้น 101ถูกต้อง
เนี่ยอ้วน
เดี๋ยวนะทำไมนายไม่อยู่ใน list อ่ะ
เฮ้ยคอปเตอร์
เฮ้ยจามอะไรดังจัง ต้องทำไปเลย ID ถูก people ถูก
จัง
อันนี้ก็ถูกแต่ว่าทำไมไม่ได้อยู่ใน list
เฮ้ยจักรจี คอปเตอร์
ลองโทรถามเขาดูกันแล้วกัน
จ้าคอปเตอร์
0101 0101
89คอปเตอร์มี เอาออกไป
ซื้อแล้วแล้วมีตังค์หรือยังอ่ะไม่บอกว่าจะซื้อจะได้ตังค์ไปด้วย
พี่คนรู้ไหม
ซื้อมาก่อนก็ได้ เอาต้นน้อย
ขอโทษอีกรอบ
หนึ่งสอง
โทษอีกรอบ
สามสี่
0101ใช่ไหม
ต้น
คุณตำรวจอะ เอ้ย
เอาดูทุเรียนมูซังคิงมันสักต้น
0101
ปีศาจ
ชัด
ลองโทรสักรอบดิเขาจะรับปะ
พ่อไม่ใจร้ายพ่อไม่
แล้วอะไรอีกอ่ะ
โอเค บ๊ายบาย
ก็ตรงก่อนมีดกเดียว จิ้มหน้าจิ้มหน้าจิ้มหน้า อยู่เรื่อยเลย
บาย
ใครใครก็ ใจนะที่ฉันหลอก เพื่อนอะไรหัวใหญ่เลิกข้างล่าง
โล
ไอ้ข้องสวัสดีสวัสดี
อืม
เออฮะ
อะไร
ใช้แบบเลเซอร์กับ
คุยกับใคร
อะไร ไม่ อ๋อไม่ใช่ผม
เนี่ย เออชั้นหนึ่ง เริ่มกับไอ้หมอนี่
เถื่อน ว่า คนไหนที่ไปได้เปรียบเสมอกับขึ้นเรา ได้
ก็เขารักแมวด้วยนะจากเสื้อ
ทิมหน้า
BENIS BENIS
เขาใหญ่ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์
B A I L
สวัสดีค่ะเรียกว่าผมอีกแล้วอะไม่ใช่ผมอะไม่ใช่ผม
แล้วก็อันนี้คือ 12121 121
ไม่ตัน
1218แบบยัง 1218 1218
อีกกี่ชั่วอีกกี่นาที
อะไรเนี่ย
อีกกี่นาทีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันกดไปก่อนเลย 121823 121823 121 1218 1218 23แล้วมัน922ใช่ปะดูสิ โอเค ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ใน list ไหม อยู่ใน list โอเค โอเค ปิดวันแรง
โอเควันนี้พี่จะไม่อ่านแล้วเบื่อแล้ว
แรงอะไร แรง F เรียบร้อย
ต้องมา
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับเกมนี้ โอเค ไป
เดี๋ยวภาคหน้ามาเล่นต่อนะ
โอเค